คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก DaNe Channel นะครับ จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ หลังจากที่เมื่อวานเราได้ลองตัวละครใหม่ชินสีแดงกันไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาลองอีกหนึ่งตัวครับ เป็นล็อกซี่สีเขียวนะครับฮาโลวีนล็อกซี่หรือว่าล็อกซี่เขียวตัวนี้นะครับ จุดเด่นของตัวละครตัวนี้ก็คือ มันเป็นตัวละครที่เอาไว้เล่นกับตัวละครของเผ่ามนุษย์นะครับ ความสามารถของล็อกซี่เนี่ยจะสามารถเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของอัศวิน ต่ออัศวินพวกพ้องที่มีเผ่าเหมือนกับล็อกซี่นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ยังเล่นในโหมดสามัญอยู่ดีนะครับ ก็สำหรับโหมดสามัญนะครับ ตัวละครสาย damage อย่างล็อกซี่ตัวนี้นะ ถ้าเกิดของเราไม่ครบนะครับ costume ไม่เต็มเนี่ย เวลาเพื่อนๆเล่นอาจจะปิดเกมลำบากนิดนึงนะ damage มันจะขาดไปนิดนึงครับ แต่ถ้าถามว่าเล่นได้ไหม คือมันยังเล่นได้อยู่นะครับ ก็สำหรับทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ จะเป็นทีมอะไรก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ สำหรับทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทีมนี้เลยครับ เคียวลิเลียแดงนะครับ ล็อกซี่เขียว แล้วก็เดดเพียครับสำหรับล็อกซี่เนี่ยผมใส่ support เป็นซาดิเอลด้วยเพื่อเร่ง damage เวลาติด critical นะครับ ก็สำหรับอาหารที่กินนะครับผมจะกินเป็นอาหารเพิ่มพลังต่อสู้แล้วกัน ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปลองทีมนี้กันเลย 3 2 1 ไปครับ โอเคครับศัตรูได้เริ่มก่อนนะ บอกเลยครับแบบนี้เราน่าจะหนักอยู่พอตัวนะ โอเคครับ เขาเร่ง Lostvayne มาเลยนะเนี่ย โอ้โห ล็อกซี่ ผมว่าทีเดียวมีสิทธิ์บินนะครับ โอเค ล็อกซี่ทีเดียวบินเลยนะ ก็ไม่เป็นไรครับ เรายังเหลือลิเลียอยู่นะ มา เดี๋ยวผมรวมลิเลียนะครับ แล้วก็ลดเกรด Lostvayne ไปก่อน แล้วก็ ยิง beam ใส่เป็นเกาเขียวแล้วกันครับ มา ก็ศัตรูเขาไม่มีตัวละครที่สามารถหยุดท่าไม้ตายได้นะ นอกจาก burst ให้ตายอย่างเดียวครับ Lostvayne โดนลด damage ไปแล้วด้วยนะครับ มันก็เลยไม่แรงมากนะ โอเค เดดเพียตายครับ ก็ช็อตนี้เรามีความจำเป็นที่จะต้องเก็บ Lostvayne ให้ได้นะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะตายเองนะ ก็มาครับลิเลียนะครับ แล้วก็ใช้พี่เคียวต่อยไปเลย มา เก็บได้ไหมโอเค เหลือแค่พี่เคียวแล้วครับ โอเคเรียบร้อยครับ <laughs> เอาจริงนี่มันคลิปล็อกซี่นะครับ <laughs> แต่ล็อกซี่นี่คือโผล่มาแล้วตายเลยนะ
いい顔してる。いい顔してる。
เจ็บครับเจ็บเจ็บเจ็บ ก็ช็อตนี้นะครับเราต้อง burst ซาริเอลให้ตายครับมา ผมคิดว่าน่าจะตายอยู่นะ โอ้โหไม่ตายเลยครับแบบนี้ ไม่พอนะ
君が死ぬまで僕を存分に
เท่าไหร่โอเคครับ 50,000 เรียบร้อย ก็เดี๋ยวผมยิงฮิวไปก่อนนะครับมา อันนี้ต้องลุ้นนะครับถ้าเกิดเขาลดเกรดเราเนี่ยเรายังใช้ไม้ตายได้อยู่ดีนะ โอเค โอเคครับโอ้โหเขาใช้2ที ต้องบอกว่าอันนี้เขารอบคอบมากก็เดี๋ยวผมใช้ท่านี้ได้นะครับ 250% นะ damage มาดูกันว่าจะตายหรือเปล่าครับมา โดโม โอ้โหไม่ตายครับซาริเอล
いい顔してる。
ยังไงเขาก็ต้องลดเกรดนะ ก็มาครับท่านี้นะมาตายไหม ไม่ตายอีกแล้ว เข้าลูปเดิมครับ <laughs> ถ้าเกิดเขาลดเกรดหนึ่งทีเรายังใช้ไม้ตายได้นะ มาดูกันว่าเขาใช้กี่ที โอ้โหเดี๋ยว <laughs> เหมือนเขารู้การ์ดบนมือผมอะเอาจริงแต่ไม่เป็นไรครับ เรามีลดเกรดขั้น3นะรอบนี้ตายแล้วครับมา โดโม โอเค
これは警告だ。
ก็มาพ่นปิดเกมเลยครับ
フリーシューター。
ได้ไหม โอเคครับเรียบร้อย
これでまた一歩野望に近づいたわね。
โอเคครับมารอบนี้เราได้เริ่มก่อนแล้วนะครับจัดการเก็บเอทารอซ่าก่อนนะเพราะว่าเอทารอซ่าเนี่ยเขาสามารถยกเลิกไฟไหม้ได้นะครับโอเคต่อยแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเค ไม่คีเลยครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมถอนตั้งท่าได้ครับนี่มันมีถอนตั้งท่าอยู่นะแล้วก็เดี๋ยวใช้เป็นเคียว1ใบ กับล็อกซี่1ใบแล้วกันลองดู damage ครับว่าเท่าไหร่บ้างนะ
悲鳴を上げてみな。
โอเคโอ้โหโคตรแรงครับ ตายได้เลยเนี่ย ระเบิดฟักทอง
これでも食らえ。
โอเคครับแตกเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวแต่ว่าการ Lostvayne เต็มมือเลยครับสีทอง4ใบนะอันนี้ <laughs> หยาบแน่นอน นี่เขาใช้ Lostvayne ไม่หมดว่ะ โอ้โหตายเคี้ยวเคี้ยว จะตาย โอเคครับโอ้โหเกือบ เคี้ยวไม่ตายนะผมบอกเลย เขาพลาดมากครับ ก็ผมน่าจะต้องรีบเก็บ Lostvayne ให้ได้นะครับรอบนี้ถ้าเก็บไม่ได้นี่ตายเองแน่นอนนะ มา แปะ Lostvayne ต้องตายแล้ว
これでも食らえ。
ระเบิด Jack O'Lantern โอเค100,000ครับเรียบร้อย
粉々にしたらすっきりしたな。
โอเคครับ เขายอมแพ้นะ โอเคครับก็รอบนี้เรามาเจอทีม meta แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าจะเก็บทันหรือเปล่านะ แน่นอนว่าเดี๋ยวเราต้องรีบตีเดี๋ยวผมเน้นเป็น elizabeth ก่อนแล้วกันครับ มา เท่าไหร่ โอ้โหเอาจริงแรงนะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวโคตรแรงครับ
これでも食らえ。
เฮ้ย เดี๋ยว เธอแรกมา one shot เลยนะ
悪夢から覚めることはできない。
โอเคครับมาก็เดี๋ยวผมรีบ ฆ่าน้อง elizabeth ก่อนเลยแล้วกันครับ ต้องตายแน่นอนผมว่า ดูจากความแรงแล้วครับ ยังไงก็ไม่รอด ตีเกาโอ้โหสวยงามมากครับ
悪夢から覚めることはできない。
โอ้โห Lostvayne Lostvayne นี่เจ็บครับ รวมลิเลียนะครับลดเกรดไว้แล้วก็ ยิง beam heal ไว้ก่อนแล้วกันมา
どう？ああ。
Lostvayne ขั้น3 2ใบครับ โอเคฮิวกลับขึ้นมาเยอะอยู่ครับ
悪夢から覚めることはできない。
โอเค Lostvayne บอกเลยว่าเองชะตาขาดแน่นอน ล็อกซี่ไปเลยนะครับแล้วก็ ใช้พี่เคียว ต่อย Lostvayne นะ แล้วก็เตะซ้ำไปอีกทีครับมาคิดว่าตายนะผมว่า ตายไหม โอเค โอ้โหยิ่งกว่าพอครับ เตะจระเข้ฟาดหาง โอเคเรียบร้อย โอเคครับมาก็ตาสุดท้ายของวันนี้นะครับเราเจอเป็น King elizabeth นะ King ก่อนแล้วกันครับเพราะว่า King มัน heal ได้นะ มา อย่าขี้พอครับขี้ไหมโอ้โหขี้ด้วย ดูครับโคตรแรงเดี๋ยว โอเคเด้งไปแล้วครับ1ตัว เอาจริงคือเล่นวันแรกผมไม่คิดว่ามันแรงขนาดนี้นะ วันนี้ใช้ทำไมรู้สึกว่ามันแรงขึ้นเยอะมากนะครับล็อกซี่เนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวตอนนี้เราต้องลดเกรดก่อนนะครับไม่อย่างนั้น turn หน้า Lostvayne ได้ ulti นี่บอกเลย แย่แน่นอนนะแล้วก็ ผม heal ขึ้นมาก่อนครับ heal ให้น้องล็อกซี่นะ มา อย่าขี้ โอ้ ยังจะขี้แถมอีก โอเคครับเรียบร้อย
諦めるのはまだ早いです。
โอ้โหโดน stun ด้วยครับอันนี้หยาบมากเลยนะ <laughs> Lostvayne ได้ ulti ด้วยครับน่าจะทำอะไรไม่ได้ ก็ทำเท่าที่ทำได้ครับ มา ระเบิด Jack O'Lantern ผมว่าน่าจะไม่รอดนะ <laughs> เอาจริง โอเคเอ้ยรอดเฉยโอเค เคียวจะตายครับโอเคเคียวไม่ตายนะมา บอกเลยว่ารู้เรื่องครับแบบนี้ ก็ไปเลยครับ ulti ลิเลียนะครับมันจะถอน buff ก่อนด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมน่าจะต้องเก็บเป็น elizabeth ก่อนนะครับเพราะว่า ulti เขามานะมา
リバイ
โอเคเรียบร้อยครับ บอกเลยว่าไปหมดทั้งกอง ไปหมดทั้งกอง เรียบร้อย โอเคครับ ก็สำหรับคลิป PVP วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวละครน้องล็อกซี่นะครับ จากที่ผมได้ลองอีกทีนึงนะ ผมรู้สึกว่าวันแรกอ่ะคือผมเล่นตีทีมไหนมันก็ไม่ตายนะ แต่ว่าวันนี้นะครับลองมาเล่นจริงๆนะ คือโฟกัสที่การ์ดของน้องเป็นหลักนะครับ ต้องบอกว่าน้องเขาแรงจริงครับ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นจากที่ผมสู้ไปเมื่อกี้ประมาณ 4 ไฟแล้วนะ แต่ละช็อตที่ศัตรูโดนนะครับ บอกเลยว่าลองครับ ที่สำคัญล็อกซี่เนี่ยมันมี skill ถอนตั้งท่าด้วยนะ ไปเจอเอเทโรซ่านะครับ เอเทโรซ่าโดนปลดตั้งท่าแบบงงๆครับ ก็สำหรับน้องล็อกซี่นะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่เอามาเสริมทัพทีมมนุษย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ และที่สำคัญตัวละครตัวนี้นะครับ ผมคิดว่าแม้ป่าเดอะวันมานะครับ ก็ยังสามารถใช้น้องได้อยู่ด้วยนะ เพราะว่าตัวละครล็อกซี่เนี่ยมันเป็นสีเขียวครับ เผลอๆเราเอาป่ามาอยู่ทีมเดียวกับน้องมันก็อาจจะ work ไปอีกแบบหนึ่งก็ได้นะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับรวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยครับ ก็สำหรับตัวละครตัวใหม่ที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับ แน่นอนว่ายังเหลือน้องเจริโก้นะ ก็เดี๋ยวไว้ผมจะรีบมาทำคลิปต่อให้นะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ